ใช่แต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้แบบเหมือนมีเรื่องกระทบกระทั่งกันพวกมึงอย่าใจเย็นนะเว้ยมึงใจร้อนๆนะเพื่อนต่อยได้ต่อยเพื่อน นี่กูห้ามเต็มที่เลยเนี่ยยังไง โอเคเนาะที่มึงพูดมาก็มีเหตุผลอยู่
กูต่อยแน่มึงเปิดห้องเลย แน่นอน
อะไรวะ ใจ ออกไปนอนเถอะ
เจอใครเฮ้ยน็อตมันหมดจริงจังว่ะ เอาแล้ววะ <laughs> ใช่ใช่ใช่กูก็ว่างั้นแหละ
มันจริงจังมากเลย
ดีดี เชื่อกูรู้ว่ามันเอาจริงแล้วสุดยอด
แม่งจริงจังยันเสียงอ่ะ
ใช่เสียงมันก็จริงจังดีมากมึง
ยอมโดน3,100เลยอ่ะ
อ้าวจบแล้วว่ะ
มันเด้งเพื่อแทนที่มันจะเด้งนี่
จบแล้วว่ะอะไรวะ
อ๋อไอ้นิวมันตัดความรำคาญไงกูไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
อุ้ย
อุ้ย
ก็กูจะไปนอนกูอ่ะ
กูไม่ชอบเลยอ่ะ
อุ้ย
ก็กูจะไปนอนไง
เอาแล้วว่ะแบบว่าไนท์ <laughs> ใช่ใช่กูก็เข้าใจสิ่งที่มึงพูดอยู่
เอาอะไรอีกมึงอยากเห็นนะชนะแล้วว่าอะไรอีกวะ
ใช่ใช่น็อต มึงพูดถูก
เอาสักกูแบบ
ใช่มึงพูดถูกกูอยู่ข้างมึงเนาะแต่กูไม่รู้มึงพูดอะไร โอ้
เออผมเข้าใจก็ได้ว่าอ่ะผมเข้าใจพี่ผมเข้าใจ
กูเข้าใจก็ได้ กูว่ามึงพูดมีเหตุผลมากนะ มึงพูดมีเหตุผลมากเพื่อนกูรู้เลย
แต่ละคน
อ่ะไอ้นิวอ่ะไอ้นิวนอนยัง
กูต้องเล่นกีตาร์นี่ไง
มันบอกว่านายสู้ไม่เต็มฝีมือนายใช่มันบอกว่านายมันกาก
เออนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ พอพี่ไม่ต้องพูดผมเข้าใจพี่เดี๋ยวผมคุยกับเขาให้เอง
กูทำไมลงไป
ทุกคนเข้าใจคุณน็อตครับ
ใช่
เดี๋ยวกูส่งย้อนหลังให้ฟังอันเนี้ยแล้วเดี๋ยวมึงจะรู้เลยที่มึงพูดมามันมีเหตุผลมากเพื่อน
ผมนี่ใจคอไม่ดีเลย
นี่ก็บอกผมก็เข้าใจพี่มีเหตุผลใช้ได้เลย นี่ผมแปลให้พี่น็อตพูดแบบ มันเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารกับการ์ดครับผม
โอ้ย
กูปวดคอ
เล่นอะไรกันวะเนี่ย
ยังไงน็อตเมื่อกี้คือแบบว่านิวมันสู้ไม่เต็มฝี
เออนั่นแหละเออใช่ใช่นั่นแหละใช่
โอ้ยใช่น็อตแบบว่าคือไอ้นิวมันสู้เมื่อกี้มันสู้ไม่เต็มฝีมือใช่ไหมล่ะมึงเลยรู้สึกแบบว่า เออ แบบเหมือนมึงโดนมันดูถูกใช่ ใช่ ใช่
ไม่ไหวแล้ว
ใช่แล้วแบนเนอร์
โคตรเหนื่อยเลย
ใช่ ใช่แล้ว
เออ
โอเค
ได้ได้